สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิเสนอเมนูผัดกะเพราหนูเนาะครับพี่น้อง ก่อนจะหั่นเราก็มานำหนูมาครับ หนูเราก็ใส่ประมาณ ผมสิใส่ประมาณสามตัวครับพี่น้อง เอาตัวพองามเนาะครับพี่น้อง เอามาก็สิมาสับครับ สับให้มันมุนๆพี่น้อง สับหนูให้มันมุนๆละเอียดละเอียดเนาะครับ สับปอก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 คือนี่แหละครับพี่น้อง สับให้มันละเอียดเนาะ สับกะว่าให้มันละเอียดเทิงดูกเทิงหยังพี่น้อง คือเราสิบ่เฮ็ดคือจั่งอั่นผัดเผ็ดเนาะครับ อันนี้สิเป็นผัดกะเพราเนาะพี่น้อง สับละเอียดแล้วครับบาดนี้ สับแล้วแล้วเราก็เอาออกไว้ก่อนครับพี่น้อง ว่าจากหั้นเราก็ต้องไปดังไฟพี่น้อง ไปดังไฟแล้วครับบาดนี้ ดังไฟ ดังไฟเราเลยใส่เตาแบบเตาธรรมนี่ล่ะ ใส่ฟืนดังเรานี่ล่ะครับบาดนี้ สับปอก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  ออกจากดังไฟบาดนี้ก็สิไป เป็นไปอั่นเก็บใบกะเพราเนาะครับพี่น้อง ใบกะเพราก็อยู่ในสวนเรานี่ล่ะที่ปลูกไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ใบกะเพราก็เป็นใบกะเพราที่เก็บปลูกไว้เองครับ อยู่ในสวนปลูกเองกินเองพี่น้องปลอดสารพิษเนาะครับพี่น้อง ได้แล้วแล้วครับบาดนี้ก็สิไปล้างพี่น้องบาดนี้ล้างไว้แล้วแล้วก็เราก็สิเอาน้ำออก สะเด็ดน้ำไว้เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องบาดนี้มาตำเคียงครับบาดนี้ ตำเคียงก็สิใส่กระเทียม เป็นกระเทียมกับพริกแห้งเนาะครับพี่น้อง เน้นได้กระเทียมกับพริกแห้ง แต่ว่าเฮ็ดอาหารป่าจั่งซี้เราต้องใส่เผ็ดเผ็ดจักหน่อยพี่น้อง พริกเราต้องตำ โขลกก็โขลกแบบให้มันหยาบหยาบจักหน่อยครับ บ่ต้องให้มันละเอียดจักหน่อย แล้วเราก็สิมารวน รวนหนูไว้เนาะครับพี่น้อง หนูที่เราสับไว้ได้ประมาณนี้ล่ะครับพี่น้อง เราก็สิรวนหนูก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิรวนหนูพอให้มันสุกก่อนครับพี่น้อง นี่แหละครับบัดนี้เราก็สิรวนหนูให้มันสุกก่อนครับ รวนหนูให้มันสุกเนาะพี่น้องเนาะ รวนไปเรื่อยๆพอได้ที่แล้วเราก็เอาออกไปพักไว้ก่อนครับ นี่ พักไว้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาไปพักไว้ก่อนครับ ออกจากหั้นเราก็สิมาผัดล่ะครับบาดนี้ ตำเคียงนะครับ เอาเคียงลงบาดนี้พี่น้อง เราก็สิมาผัดเคียงให้มันหอมๆซะก่อนครับ เราจั่งสิเอาหนูมาลงเนาะครับพี่น้องบาดนี้ เอาหนูลงได้เลยครับบาดนี้หนูที่เราผัดไว้ก่อนเนาะที่ครับพี่น้อง บาดนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับบาดนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ปรุงเครื่องตามใจชอบครับบาดนี้ มักแบบใดก็ใส่เข้าไปครับบาดนี้ มักแบบใดเราก็ใส่เข้าไปครับ เราต้องเฮ็ดให้มันเป็นรสจัดจัดจักหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารป่าเนาะครับพี่น้อง มันจั่งบ่คาวเนาะครับ ผัดแห้งๆครับ บ่าวนุ่มก็สิผัดมักผัดเป็นผัดแห้งๆเนาะพี่น้อง สิบ่ผัดให้มันเป็นน้ำครับ เรียบร้อยครับ ลงใบกะเพราเรียบร้อยพี่น้อง กลิ่นหอมกลุ้มแล้วครับบาดนี้ เทิงผัดไปก็เทิงไอไปล่ะครับ เทิงจามไปล่ะบาดนี้ กลิ่นมันแรงเนาะครับพี่น้องเนาะ กลิ่นฉุนเนาะ เดี๋ยวเราใส่ลงไป เราต้องใส่เครื่องหลายหลายครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบาดนี้ ชิมแล้วครับบาดนี้ ชิมแล้วแล้วเราก็สิเอาไปเทเรียบร้อยครับ มื้อนี้เมนูหนูผัดกะเพราเราก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันครับ